ครับก็สวัสดีครับสมาชิกที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีนะครับไปยังท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็มาพบมาเจอกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับการเกาะติด นะครับข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีล่วงหน้านะครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับก็ยังคงถ่ายทอดสดนะครับที่ช่องเจ็ดสีเวลาเดิมนะครับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นต้นไป นะครับก็มาดูคู่มวยตามวัยรายการก่อนเลยนะครับคู่ที่หนึ่ง นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านดีเซลเล็กนะครับโรงเรียนกีฬานาราธิวาสนะครับ หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับพบกับทางด้านแก่นแก้ว นะครับพอเยี่ยมแสนนะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์เช่นเดียวกันนะครับส่วนคู่ที่สองนำรายการนะครับคู่ที่สองนำรายการก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเพชรสังวาน สอสมานกาเมนนะครับหรือว่าเจ้าตรงตุยนะครับสอสมานกาเมนพบกับทางด้านยอดมนุษย์ นะครับนายกเอท่าศาลานะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์ส่วนคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนำรายการประจำอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เพชรบ้านไร่นะครับสิงห์มาวินนะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์วันนี้พบกับทางด้านเจ้าสายันเล็กสอสละชีพนะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์ส่วนคู่เอกนำรายการ นะครับอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับวันนี้พบกับทางด้านทูซับ สอสละชีพนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เช่นเดียวกันนะครับก็สรุปนะครับคู่มวยทั้งสี่คู่ของรายการนะครับคู่มวยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับได้ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทีมงานเราก็จะได้อัปเดตนะครับคู่มวยท่านได้ทราบนะครับในครั้งต่อไป นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังและก็ ร่วมกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับเปิดหัวของรายการ นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านดีเซลเล็กนะครับมรวมใจเพื่อนนะครับดีเซลเล็กนะครับโรงเรียนนาราธิวาสนะครับ หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวยโรงเรียนนาราธิวาสครับก็เป็นเด็กหนุ่ม นะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับก็มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มาจากอำเภอเมืองนะครับจังหวัดนราธิวาสนะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับต้นๆมีจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเชิงชกฉลาด นะครับมีหมัดมีศอกนะครับครบเครื่องนะครับวงในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับเป็นประจำแฟนมวยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับฟอร์มล่าสุดนะครับก็ไป ชนะ คะแนนทางด้านเจ้าแก่นแก้วนะครับพอเยี่ยมแสนนะครับวันที่ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามครับจังหวัดนนทบุรีนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงิน นะครับก็เป็นทางด้านแก่นแก้วนะครับพอเยี่ยมแสนนะครับ หรือว่าเจ้าแก่นแก้วนะครับปอจิรกิจนะครับ ก็เป็นมวยประเภทจังหวะนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับ วงนอกได้วงในเหนียวนะครับ ต้นๆนะครับมีหมัดมีศอกคมนะครับเหลี่ยมตัวแพรวๆนะครับ จังหวะฝีมือนะครับ ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ต้นๆนะครับมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับมวยตัวนี้นะครับ สามความหลังของทางด้านแก่นแก้วนะครับก็มีชนะนอกยกที่สี่ทางด้านเสาเพชรเกษมนะครับมีแพ้นอกยกที่สองทางด้านโรเบิร์ตนะครับเกลือแร่หนึ่งทีนะครับวันนั้นก็ไปพลาดนะครับโดนเตะเข้าไปที่ก้านคอนะครับก็นอกมา ไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเจ้าดีเซลเล็กนะครับมรวมใจเพื่อนนะครับวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนะครับนนทบุรีนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นคู่แรกนะครับเปิดหัวของรายการนะครับก็เป็นการแก้มือกันอีกครั้งนะครับของทางด้านเจ้า ดีเซลเล็กนะครับกับแก่นแก้วนะครับพอพอเยี่ยมแสนนะครับคู่นี้นะครับก็เคยใช้บริการกันมาล่าสุดนะครับวันที่ยี่สิบเก้า สิงหาคมหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนะครับนนทบุรีวันนั้นนะครับก็พลิกไปพลิกมานะครับพลิกไปพลิกมาต้นๆนะครับประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับมีลูกเตะซ้ายนะครับต่อยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดีนะครับอยู่ที่ทางด้านเจ้าแก่นแก้ว นะครับต้นๆออกนำไปก่อนนะส่วนทางด้านเจ้าดีเซลเล็กนะครับมารวมใจเพื่อน หรือว่าดีเซลเล็กโรงเรียนนาราธิวาสนะครับก็เป็นมวยจังหวะ เขาในเหนียวแน่นนะครับเชิงไม่สนนะครับเดินชนลูกเดียวนะครับปูนะครับกาแหลกกาสวนนะครับ เดินเตะเดินต่อยเดินบทเดินเวียดเดินบทเดินบี้นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวันนั้นทางด้านเจ้าแก่นแก้วหมดเรี่ยวหมดแรงไปนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับชกกันในเวทพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับ ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่นี้ก็ออกไปที่ทางด้านดีเซลเล็ก นะครับ โรงเรียนนาราธิวาสหรือว่าดีเซลเล็กนะครับมอรวมใจเพื่อนนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเพชรสังวานนะครับสสมานกาเมนนะครับนักชกมุมแดงนะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์วันนี้พบกับทางด้านนักชกมุมน้ำเงินอย่างทางด้านเจ้ายอดมนุษย์ นะครับนายยูเอท่าสารานะครับมุมน้ำเงินนะครับหนึ่งร้อยสิบปอนด์เช่นเดียวกันนะครับมาดูที่มุมแดงก่อนเลยนะครับมุมแดงก็เป็นทางด้านเพชรสังวานนะครับสสมานกาเมน นะครับหรือว่าเจ้าตรงตุยนะครับสสมานกาเมนนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อม นะครับอยู่ที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนต์นะครับของทางด้านเสียสมานบุญยอนะครับให้การสนับสนุนควบคุมดูแลการฟิตซ้อม นะครับน้ำเลี้ยงดีนะครับสีเสื้อดีนะครับการันตี นะครับมีอัดฉีดก่อนชกนะครับก็เป็นมวยขวานะครับ เป็นมวยขวาประเภทเตะขวานะครับต่อยขวานะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดี นะครับวงนอกได้นะครับวงในเหนียว นะครับต้นต้นนะครับมีลูก ถีบหน้าเตะต่อยหนักศอกคมนะครับ วงในนะครับก็มีลูกขวางหน้าค้ำแทงค้ำเสียบนะครับมวยตัวนี้นะครับปอดใหญ่ปลายแรง นะครับสภาพร่างกายก็กำลังดีนะครับ เป็นมวยที่ว่าประเภทหัวจิตหัวใจนะครับปูนะครับสู้เกินร้อยนะครับ มาดูสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านเจ้าเพชรสมานนะครับก็มีชนะคะแนนทางด้านเจ้าต้นกล้า นะครับเสือเก้ามวยไทยนะครับมีชนะคะแนนทางด้านยอดเพชรแปงกองปราบนะครับไฟล่าสุดนะครับก็ ไปแพ้ทางด้านเจ้ายอดมนุษย์นะครับนายกเอท่าสลามานะครับวันนั้นวันที่ห้ากันยา หกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนะครับจังหวัดนนทบุรี ส่วนทางด้านนักชกมุมน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านยอดมนุษย์นะครับนายกเอท่าศาลา นะครับก็เป็นนักชกมาจากกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับ ก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัย นะครับของทางด้าน ค่ายนายกเอท่าศาลานะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับเป็นมวยประเภทเปิดเกมนะครับเปิดเกม บู๊นะครับกาแรกกาสวนนะครับเชิงไม่สนนะครับเดินชนลูกเดียวนะครับประเภท เคลียร์หน้านะครับถอยหลังหกล้มนะครับมวยตัวนี้นะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับมวยทาง หัวจิตหัวใจดีนะครับบู๊นะครับกาแรกกาสวนนะครับ บัดใจปลายแดงนะครับมีหมัดมีศอกคม นะครับ ก็สภาพร่างกายนะครับก็ดีวันดีคืนนะครับ มีอัดฉีดก่อนชกนะครับก็ทางด้านเจ้ายอดมนุษย์นะครับมีอัดฉีดก่อนชกนะครับ มาดูนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านยอดมนุษย์นะครับก็มีแพ้นอกยกที่สี่ ทางด้านเกาะเต่าครับ ก็เกมท่าไคล้นะครับมีเสมอกับทางด้านก้องพิภพสอดำเนินนะครับ ไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะทางด้านเพชรสังวานนะครับสอสมานกาเมน นะครับวันที่ห้ากันยาหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี นะครับ คู่นี้นะครับก็เป็นคู่ที่สองนำรายการนะครับก็เป็นการแก้มือล้างตาล้างอายกันอีกครั้งนะครับสำหรับที่คู่นี้นะครับก็เคยใช้บริการกันมานะครับล่าสุด นะครับวันที่ห้ากันยาหกสามที่ผ่านมานะครับเมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าทางด้านเจ้า ยอดมนุษย์นะครับวันนั้นก็อาศัยสภาพร่างกายเดินบทเดินเบียดนะครับเดินบทเดินบี้นะครับเชิงไม่สนนะครับเดินชนลูกเดียวนะครับ แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าเดินอย่างเดียวเดินบุกเดินเบียดเดินบทเดินบี้นะครับอาศัยลูกขยันนะครับเป็นมวยเปิดเกมนะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรสังวานนะครับก็ตั้งรับจับทางต้นๆไม่ออกอาวุธนะครับก็เป็นมวยตั้งรับจับทางดีนะครับมาออกอาวุธยกสี่ยกห้านะครับวันนั้นก็ตามไม่ทันนะครับก็พลิกแพ้มานะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเจ็ดสี นะครับในเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับ ต้นๆนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรสมาน นะครับสอสมานการเมนอยู่ที่การวางแผนอยู่ที่การแก้เกมนะครับบนเวทีนะครับว่าจะออกยกไหนนะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีเลยนะครับวันนี้ก็ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ก็เบื้องต้น นะครับผมออกไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสังวานนะครับสอสมานกาเมน นะครับทุกที่ช่องเจ็ดสีแฟนมวยก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี นะครับแล้วก็มีหน้าเสือนะครับทีมงานคนจัดนะครับน่าจะดันเล่นดันสู้ราคานะครับก็ออกนะครับทัศนะเบื้องต้นนะครับออกไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสังวาน นะครับสอสมานกาเมนนะครับคู่ที่สองนำรายการนะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามของรายการนะครับรองคู่อีก ในรายการประจำอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านมุมแดงนะครับเพชรบันไร่สิงห์มาวิน นะครับวันนี้พบกับทางด้านสายันเล็กสอสลาชีพนะครับคู่นี้ก็ชกกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับมาดูสามฟอร์มหลังของ นักชกมุมแดงนะครับมาดูสามฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเพชรบันไร่สิงห์มาวินนะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนทางด้านเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ นะครับมีชนะครับชนะนอกยกที่สี่นะครับทางด้านเจ้าคมไผ่สจุลเสนมาไว้ล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเจ้ารักเอราวัณนะครับ ก็สามฟอร์มหลังนะครับก็ถือว่าฟอร์มสดมากๆนะครับชนะติดต่อกันมาสามไฟเลยนะครับส่วนทางด้านนักชกมุมน้ำเงินนะครับส่วนทางด้านเจ้าสายันเล็ก นะครับสสละชีพนะครับสามฟอร์มหลังก็มี ชนะคะแนนทางด้านเจ้าเพชรอนุวัฒน์นะครับนออนุวัฒน์ยิมมีชนะคะแนนทางด้านเจ้าฟ้าลั่น นะครับปอเพชรไข่แก้วไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้น็อกยกที่สามทางด้านเจ้าแพรวพราวมวยเด็ดปิดเจ็ดแปดเก้ามานะครับที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับก็คือสามฟอร์มหลัง นะครับของนักชกทั้งคู่นะครับ ทางด้านนักชกมุมแดงนะครับเพชรบันไร่สิงห์มาวินหรือว่าเจ้าเพชรบันไร่จำป่าบอนเพชรบันไร่ปอวริลักษ์เดิมนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินโดยมีทางด้านเสียหนึ่ง สิงห์มาวินนะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อมนะครับก็เป็นมวยเข่า ประเภทเข่าในเหนียวแน่นนะครับเดินหน้าขวาคอเด้งตีเด้งเสียบ นะครับล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับมวยตัวนี้แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับยันห้ายกนะครับได้เปรียบ นะครับได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับวันนี้ได้เปรียบเรื่อง ส่วนสูงนะครับสูงร้อยกว่านะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับสายันเล็กสอสะชีพ หรือว่าสายันเล็กสายันยิม หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็สายันเล็กนะครับ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมมวยไทยยิมเดิมนะครับมวยตัวนี้นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทเตะต่อยหนักหน่วงรุนแรงนะครับฝีมือแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับมวยตัวนี้ชื่อเสียงนะครับกระดูกการผ่านมวยวันนี้ดูดีกว่านะครับแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องรูปร่าง เสียเปรียบเรื่องความสดนะครับสภาพร่างกายนะครับดูว่าเป็นรองนะครับ ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่นี้นะครับต้นๆนะครับต้นๆนะครับแนะนำให้เข้าไปที่ทางด้านเจ้าสายันเล็กนะครับสอสละชีพนะครับต้นๆจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรบรรไล่จะชนะได้ก็ไปปลายนะครับอันเสียนห้า อาศัยเดินบทเดินเบียดเดินบทเดินบี้นะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าสายันเล็กหมดวันไหนนะครับก็เจอเข่าน้ำแหลมวันนั้นนะครับก็ลุ้นกันที่แรงไปนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ทางด้านเจ้า เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับลุ้นกันที่ เข่าในเหนียวแน่นกว่านะครับลุ้นกันที่แรงปลายนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่อีกนะครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน นักชกมุมแดงครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม นะครับพบกับทางด้านนักชกมุมน้ำเงินอย่างทางด้านทูทรัพย์สอสละชีพ นะครับคู่นี้นะครับต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูสามความหลัง ของนักชกมุมแดงนะครับมาดูสามความหลังของทางด้านเพชรมงคลนะครับศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับก็มีแพ้คะแนนทางด้านเจ้านลินเพชรอำนาจนะครับสวรรค์ช่างวันจานะครับมีชนะคะแนนทางด้านโจโจ้แปะมินบุรีนะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้น็อกยกที่สอง ทางด้านปตักสยามนะครับซิมบีมวยไทยมานะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี ส่วน มุมน้ำเงินนะครับ ทูซับสอสละชีพนะครับสามความหลังนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่สี่ ทางด้านวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยมีแพ้น็อกยกที่สี่ ซีอุยสิงห์มาวินนะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไป ชนะคะแนนทางด้านเจ้าโจโจ้แปะมินบุรีมานะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ ทางด้านเจ้าเพชรมงคลนะครับศูนย์กีฬาห้วยต้ม นะครับก็เป็นเด็กหนุ่มนะครับมาจาก อำเภอลี้นะครับจังหวัดลำพูนปีนี้อายุสิบแปดปีนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อม อยู่ที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับมีทางด้านพี่เอกปัตตานี นะครับให้การสนับสนุนนะครับ ก็เป็นมวยประเภทมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะหลักเหลี่ยม ฝีมือนะครับไอคิวมวยสมองมวยดีนะครับเป็นมวยประเภทบู๊นะครับกาแรกกาสวนนะครับอาวุธมวยไทยครบเครื่องเลยนะครับมวยตัวนี้ปอดใหญ่ปลายแรงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับห้ายกหมัดศอกคมนะครับ ก็เป็น อ่ารองแชมป์นะครับในมวยรอบปูนเสือนะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับทูซับสอสละชีพนะครับหรือว่าทูซับต่ออิทธิพรเดิมนะครับมวยตัวนี้นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดมหาสารคามครับปีนี้อายุยี่สิบเอ็ดปี นะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสละชีพนะครับมีทางด้าน ประธานบอนะครับให้การสนับสนุนนะครับ ก็เป็นมวยขวานะครับประเภทเตะขวานะครับต่อยขวานะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดี นะครับมวยตัวนี้นะครับ อาวุธมวยไทยครบเครื่องนะครับเป็นมวย บู๊นะครับเดินบุกเดินลุยนะครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยนะครับวันนี้ดูดีกว่านะครับผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาเยอะนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยดีนะครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับวงในนะครับมีลูกไล่แขนกดแขนนะครับเด้งตีนะครับเด้งตีเด้งเสียบหมัดศอกคมนะครับปลอดใจไปแรงนะครับมวยตัวนี้ นะครับเก่าเขาเกมเลยนะครับคู่นี้นะครับ ต่างคนต่างชนะทางด้านเจ้าโจโจ้แปะมินบุรีมานะครับด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทางด้านเจ้าเพชรมงคลเนี่ยนะครับก็ชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยนะครับวันนี้ดูเป็นรองนะครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดน้ำหนักนะครับเพราะว่าชกที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์เป็นประจำเก่งเล็กเลยนะครับเก่งเล็กปะทะเก่งใหญ่นะครับมวยซ้ายนะครับวันนี้มวยซ้ายเจอกับมวยขวานะครับชกที่ช่องเจ็ดสี นะครับถือว่าเพชรมงคลเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วนทางด้านเจ้าชูทรัพย์นะครับเป็นมวยรุ่นพี่นะครับ กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับต้นๆนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับทางด้านเจ้าชูทรัพย์สอสละชีพ นะครับดีกว่านะครับต้นๆนะครับ ดีกว่านะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรมงคลนะครับก็จะอาศัยนะครับสภาพร่างกายได้เปรียบเบียดได้เปรียบพิกัดนะครับวันนี้น่าจะ ลงทุนนะครับเดินบู๊เดินลุยเดินแลกนะครับเพราะว่าเป็นนักชกเจ้าบ้านนะครับนักชกเจ้าบ้านนะครับน่าจะได้เปรียบเรื่องบรรยากาศนะครับในเวที นะครับได้เปรียบบรรยากาศและก็ชกที่ช่องเจ็ดสีเป็นประจำนะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่นี้ นะครับคู่นี้นะครับต้นๆนะครับให้เล่นไปที่ทางด้านเจ้าชูทรัพย์สอสละชีพก่อน นะครับ แล้วก็ ดูจังหวะนะครับเข้าเข้ามาที่ทางด้านเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเพราะว่า ชูทรัพย์นะครับก็ชกในเวทพิกัด ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหกแต่ว่าวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเป็นเวทของทางด้านนักชกมุมแดงนะครับคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเจ้าเพชรมงคลนะครับศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ เดี๋ยวนะครับวันเลทเปิดแล้วนะครับเราก็มาเช็คราคาเลท นะครับพร้อมกับไม่รักไม่ชอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเบื้องต้น นะครับก็เป็นไปตามที่ผมวิจารณ์ไปก่อนเลยนะครับเบื้องต้นนะครับก็เข้าไปที่ทางด้านเจ้าชูทรัพย์ นะครับฝีมือดีกว่านะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรมงคลจะชนะได้ก็ไปปลายอันสี่ห้านะครับคู่นี้ราคารอดูราคาเลทก่อนนะครับดูรอดูราคาเลทกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นนะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับก็สรุปทั้งสี่คู่ของรายการนะครับคู่มวยไทยเจ็ดสีนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังและก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟลิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป